ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซของลุงสวนนี่ครับ งามงามครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อรับอนุญาตเพิ่นแล้วครับเบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วครับงามงามครับมาให้เพิ่นครับ หลายเด้อครับสวนนี่ต้นมะขามนี่สุดยอดเลยครับนี่ เบิ่งไปนำกันมื้อละคลิปสองคลิปเด้อครับเด้อ ต้องรับอนุญาตเพิ่นก่อนเด้อครับบ่แม่นมาถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อครับต้องรับอนุญาตเพิ่นก่อนครับนี่ ครับเบิ่งต้นมะขามครับ สุดยอดเลยครับโอ้ยงามหลายครับงามหลายครับมะขามเพิ่นต้นครับ เต็มไปหมดเลยเด้อครับสวนของลุง ขายทุกกระถางเด้อครับขายทุกกระถางผู้ใดสนใจมาเลย บ่แม่นบ่ขายเด้อครับ ขายทุกกระถางเลยครับ ราคาต่อรองกันเองเด้อครับเด้อราคาต่อรองกันเองเพราะมาใหม่แต่ละต้นราคาบ่คือกันครับ ผมเคยถ่ายไปหลายสวนแล้วมี FC เพิ่นทักมาว่าอยากฮู้ราคาต้นไม้ครับ ผมก็บ่สามารถที่ตอบให้ได้ครับเพราะว่าไม้แต่ละต้นราคาบ่คือกันครับ การฟูมฟักการรักษาครับโดนแห้งครับใส่เวลาลั่งสวนกะเพิ่นบอกว่า40ปีก็ยังมีเลยครับ ครับนี่ต้นมังคังเด้อครับ งามครับงามของเพิ่นอีหลีล่ะ ครับเบิ่งคร่าวๆไปนำกันจักหน่อยผมสิทายคร่าวๆไปนำกันเบิ่งนำกันจักหน่อยได้อครับ แต่ละต้นครับสุดยอดเลยครับ งามครับงามของเพิ่นอีหลีแหละครับนี่ ใส่เวลาเลยครับจังต้นประขามจังซี่ครับเพราะว่ามันต้องเพาะเมล็ดอย่างเดียวครับ บ่แม่นขุดมาแล้วสิมาแต่งได้เลยเด้ครับต้องเพาะเมล็ดอย่างเดียวเลยครับไม้มะขามนี่
ต้นแบบแข็ง
ครับสุดยอดเลยครับ
ก็เขาขายไปได้เลยเลยติดหมู่บ้าน
ครับ
ของเขาอะนะ บ่มันเอาเลยเขาให้กู
แม่นหมดเลยครับแม่นหมดเลยโอ้ยงามงามครับไม้เพิ่นแต่ละต้นครับ
เอาเขาไปกินแหละ
ครับนี่ครับ ครับกาสิประมาณนี้แหละครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอย่าพลาดอย่าพลาดกระดิ่งแจ้งเตือน กสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับผมกสิพยายามหาโต สิ่งแปลกๆไปให้เบิ่งครับ ครับนี่จังต้นเข็มขาวนี่ก็หายากเด้อครับ หายากหายากครับเข็มเหลืองครับเพิ่นเอิ้นเข็มเหลืองเข็มเหลือง คนมาถามหลายคนแล้วครับเพิ่นบ่ทันขายอยู่เพิ่นว่าสิล่อพันธุ์มันอีกก่อนล่อตอนเบิ่ง ครับนะครับครับก็สิประมาณนี้แหละครับ อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ